สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ มาช่วยพี่อิ๋วอีกคนหนึ่งนะคะในการพิจารณาเรื่องรูป overhead นะคะรูปที่เราจะใช้ในการโปรโมทให้กับจังหวัดนราธิวาสกันหลายหลายหลายองค์ประกอบมากเพื่อที่จะได้รูปที่การโปรโมทให้จังหวัดนราธิวาส
นี่ถือว่าเป็นขั้นที่สองเอง
ค่ะ
ขั้นที่สามคือให้ถึงท่านรองได้ดูที่ประชุมได้ดู
ค่ะ
คิดว่าได้ดูคราวนี้ก็ถือว่า คัดสรรตั้งรีทัศน์แสงจัดแสงเรื่ององค์ประกอบเรื่องอะไรเนี่ยถ้าใคร สงสัยข้องใจในเรื่องมุมกล้องมุมอะไรมาถามได้นะก็ถามผ่านมี่ได้
ในส่วนของสิ่งที่จะเพิ่มเติมคิดว่าน่าจะครั้งนี้คือเป็นครั้งที่คือถ้าประชุมครั้งนี้จะเป็นครั้งที่4แล้วค่ะที่จะเป็น
อ๋อ
final ละ
ครับ
ก็คิดว่าน่าจะไม่มีการแก้ไขอะไรแล้วนะคะเพราะว่าเราได้ผ่านการ พูดคุยในครั้งที่3มาแล้วว่าต้องการรูปที่ออกมาเป็นแบบไหนเราก็ได้มีการ ถ่ายรูปแล้วก็พิจารณารูปใหม่เพื่อให้คณะกรรมการได้ดูตามที่ต้องการแล้ว
ครับเราก็ไปเดินทางไปทั่วไทยแล้วก็เห็นป้าย overhead เยอะแยะมากมายเป็นยังไงบ้างครับที่เห็นที่ผ่านมาก็ เทียบเคียงกันได้บ้าง
คือด้วยศักยภาพของพื้นที่จังหวัดนราธิวาสเนี่ยเราค่อนข้างที่จะสวยอยู่แล้วแล้วก็ได้ ทีมช่างภาพที่เก่งๆในการถ่ายภาพเนี่ยก็คิดว่า สถานที่ท่องเที่ยวในนราธิวาสที่นำออกมาโชว์ในป้าย overhead เนี่ยสามารถที่จะสู้จังหวัดอื่นๆได้เลยค่ะแล้วก็ทำให้นักท่องเที่ยวที่เข้ามาเนี่ยอยากจะเที่ยวนะคะดูแล้วน่าไปแล้วก็เปิดใช้งานได้จริงแล้วก็ไปได้จริง
เอาละเรามาลุ้นกันประชุมครั้งนี้ดูที่ว่า ภาพจะว้าวเหมือนที่เราคิดไหมนะครับก็ใช้เวลา การทำงานก็ประมาณเกือบครึ่งเดือนอยู่นะครับถ่ายทำแล้วก็มาปรับแสงรีทัศน์ตรงนี้นะครับโดย มิมี่เป็นผู้กำกับควบคุมนะครับควบคุมลำดับงาน วันนี้เราจะทำเป็นแบบจำลอง overhead ให้ดูนะครับขึ้นจอใช่ไหม
ใช่ค่ะว่างานเสร็จจริงจะเป็นป้ายแบบนี้ทั่วจังหวัดนราธิวาสทั้งหมดกี่จุดนะคะ9 จุด
ได้นำเสนอ 9 จุดนะครับที่เพิ่มเติมมา9 จุด
ใช่ 9จุดเลยนะคะ
เลข 9สวยๆนะครับแต่ตอนนี้เราก็เพิ่มมันมีอยู่แล้ว2ใช่ไหมเพิ่มเติมอีก
เรามีอยู่ 2 เพิ่มเติม7แล้วรวมเป็น9จุดนะคะ
โอ้ 9จุดนะครับ
ค่ะ
โอ้ละให้ผู้ที่สัญจรไปมาจะเห็น
ทั่วนาราเลยค่ะ
overhead สวยๆสดใสนะครับ จะสวยไม่สวยก็อยู่ที่การ เทคโนโลยีการพิมพ์บนแผ่นสังกะสีอีกครั้งหนึ่งนะฮะครับการพิมพ์ความละเอียดสูงแค่ไหนมันท้าทายมากเลยแต่ภาพที่ออกมาก็ความละเอียดไม่ต่ำกว่า13
ค่ะ
ล้านพิกเซลอยู่แล้วความละเอียดสูงอยู่แล้วจริงๆแล้วจำเป็นละเอียดขนาดนั้น
แต่เพื่อความชัดใช่ไหมคะ
แต่ ด้วยเอาความชัดก่อน
เอาความชัดให้สมจริงนะคะ
เอาความคมชัดเลนส์ที่ใช้ก็ส่วนมากใช้เลนส์ประเภทนาโน อย่างดีความละเอียดสูงกล้องก็ full frame การถ่ายก็คอยแสงตามความเหมาะสมในแต่ละสถานที่
ค่ะ
นะฮะ
ถึงสถานที่แล้วก็
ครับ
มีชื่อของสถานที่ทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษ
อยู่ตรงไหนมั่งครับคุณมี่ครับ
จะอยู่
หนึ่งจุดที่หนึ่ง
จุดที่หนึ่งเลยนะคะก็จะเป็นพระตำหนักทักษิณราชนิเวศคือเราต้องพูดถึงพระตำหนักก่อนเลยค่ะเพราะว่าเป็นสถานที่รวมใจของคนนราธิวาสนะคะจึงเป็นสถานที่สำคัญที่เรายกมาเป็น ป้ายที่หนึ่งพิกัดแรกเลยเป็นพุทธมณฑลจังหวัดนราธิวาสนะคะที่บ่งบอกถึงความเป็นพุทธมณฑลที่ยิ่งใหญ่ที่มีอยู่ในประเทศไทยแค่ประมาณรู้สึกถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็น3หรือ4แห่งนี้นะคะเป็นมัสยิดวาดินอัลฮุเซนค่ะเป็นมัสยิด 400 ปี
ป้ายที่หนึ่ง อ่าครับ ครับ นี่แหละ 400 ปีแล้วนะฮะสวยงามมาก
สุดยอดมากค่ะสวยเป็นความเก่าแก่
ครับ
ของมัสยิดที่อยู่ในจังหวัดนราธิวาสที่2จะเป็น สถานที่ท่องเที่ยวค่ะอุทยานแห่งชาติบูโดสุไหงปาดีนะคะหรือน้ำตกปาโจที่เราคุ้นเคย
ครับ ครับ
น้ำตกปาโจอันนี้นะคะจะมี โอ้โหมีหลายเรื่องราวที่อยากจะถ่ายทอดไม่ว่าจะเป็น ใบไม้สีทองที่เราเอาไปใส่ในกรอบรูปแล้วก็
ครับ ครับ
เป็นเหมือนเป็นอัตลักษณ์ของพื้นที่นะคะเป็นของขวัญของกำนันที่ให้กับผู้ใหญ่เขาใครได้รับไปเนี่ยจะรู้สึกถึงความโชคดีนะคะของน้ำตกปาโจค่ะมีพระปรมาภิไธย
นี่แหละครับ
อันนี้คื
ครับเป็นสัญลักษณ์สำคัญครับ
อต้องไปนะคะต้องไปดูว่าอยู่ตรงไหนของน้ำตกปาโจนะคะ
ตอนนี้เราไปก็ยังเห็นอยู่สภาพเดิมนะฮะ
และ ยังมีอยู่ค่ะ ยังมีอยู่สภาพเดิมค่ะ
โอ้โหสุดยอดนักท่องเที่ยวมาตลอดเวลาเลยนะฮะเข้ากับงานที่ตัวเองทำเลยอ่า
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะเราก็ต้องขายของจังหวัดเรานะคะว่าจังหวัดเรามีดีเยอะมากเลยนะคะเพราะว่าอยากจะบอกว่า
ขายของขายของ เออครับ
ทั้งหมด9ป้ายเนี่ยมีทั้งหมด20 9 3 27 27แห่งจริงๆแล้วเรายังมีสถานที่ท่องเที่ยวมากกว่านั้นแต่นี่คือคัดยากมากนะคะกว่าจะได้27นี่คือเราต้องตัดไปเยอะเหมือนกันที่แบบเด็ดๆนะคะก็เป็นชายหาดบ้านทอนค่ะ
อ่า ครับ
ตรงนี้เนี่ยเป็นแลนด์มาร์คใหม่ของนราธิวาสจะบอกว่าเป็นชายหาดที่ทอดยาวแล้วก็
ครับ ครับ
มีร้านค้ามีคาเฟ่เยอะแยะเลยเป็นสถานที่
ครับ
นักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียเนี่ยชื่นชอบมากไปกินอาหารสดๆไปกินอาหารอร่อยๆแล้วก็ราคาย่อมเยาด้วยนะคะพิกัดที่2รูปสุดท้ายจะเป็นพิพิธภัณฑ์มรดกวัฒนธรรมศูนย์การเรียนรู้อันกุรอาน
ครับ โอเค
อันนี้เป็นไฮไลท์สำคัญเลยนะคะที่มีอันกุรอาน
ครับ ครับ
เก่าแก่อยู่ที่นี่นะคะแล้วก็สถานที่สวยมากค่ะก็เปิดให้เข้าชมนะคะสามารถติดต่อได้เลยนะคะลำดับที่3นะคะพิกัดที่3จะเป็น
ครับ ติดต่อ
หาดอ่าวมะนาวค่ะอันนี้จะเป็น
นี่แหละครับดั้งเดิม
ดั้งเดิมเลยอุทยานแห่งชาติอ่าวมะนาวนะคะก็มีความสวยงามอยู่แล้วนะคะก็จะมีโขดหินที่เป็นสัญลักษณ์ของหาดอ่าวมะนาวเลยริมหาดที่ทอดยาวแล้วก็มีหินอยู่ข้างๆแล้วตรงนั้นก็จะติดกับ เขาภูเขาตันหยงด้วยที่เชื่อมต่อกับพระตำหนักทักษิณราชนิเวศนะคะ
ครับ ครับสุดยอด ต่อไปครับ
ค่ะจะเป็นรูปที่ขึ้นมาเป็นพิพิธภัณฑ์เมืองนราธิวาสนะคะ อันนี้เนี่ยจะเป็นสถานที่ที่รวบรวมความเป็นนราธิวาสไว้ อยากจะรู้จักนราธิวาสต้องมาที่นี่ก่อนเลยต่อไปนะคะ
ครับ
จะเป็นเขื่อนท่าพญาสาย อันนี้มี
นี่แหละครับ
story เรื่องเล่าตั้งแต่สมัยรัชกาลที่
ครับ
5 รัชกาลที่ 6 เลยนะคะ เป็นจุดที่พระองค์เนี่ยเหมือนเสด็จขึ้น
ครับ
มาประทับในตัวเมืองนราธิวาสจะต้องผ่านเส้นสายน้ำแห่งนี้นะคะสายน้ำแห่งนี้เป็นสายน้ำแห่งวัฒนธรรมนะคะที่
ครับ
4 นะคะ จะเป็นศูนย์ศึกษาพัฒนาพิกุลทองค่ะ
ครับ
ตรงนี้เนี่ยเป็นศูนย์เรียนรู้ที่อยู่ในโครงการพระราชดำริของพระบาท ของสมเด็จพระเทพที่พระองค์มาทุกปีนะคะ
ครับ
แล้วก็พระองค์ก็จะ มาดูความก้าวหน้านะคะ
ครับ
คือที่นี่ถือเป็นศูนย์การเรียนรู้ที่จะเหมือนเป็นจุดที่ต่อยอดให้กับคนในนราธิวาสนะคะ
ท่านผู้ชมคงอยาก
เป็นอุทยานแห่งชาติฮาลาบาลานะคะ
ครับ
ที่นี่
สำหรับคนชอบ
โด่งดังในเรื่องของอะไรคะ
นกนกนก
นกใช่ไหมคะ
เออ ครับ
นกนกนกที่ไม่นกนะคะ อันนี้คือ
นกที่ไม่นก
นกเงือกที่บอกเลยค่ะว่าอุดมสมบูรณ์มาก คือที่เนี่ยเขาจะพูดว่าเป็นป่าอเมซอนของประเทศไทยเลยนะคะ
ครับ
เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าที่เนี่ยมีนกเงือกที่สามารถที่จะค้นพบได้ทั้งหมด 11 ชนิด ประเทศไทยเราพบนกเงือก 13 ชนิด แล้วพบมากที่สุดที่นี่เลยนิเวศเนี่ยอันนี้คือใช่เลยตอบโจทย์เลยค่ะ
เชิง อันนี้ ครับ
ก็จะเป็นสายแนวแบบ adventure นิดนึงนะคะ
ครับ
วัดพระธาตุภูเขาทอง อันนี้เนี่ยจะอยู่ในอำเภอสุขิรินนะคะ จะเป็นวัดพระธาตุที่อยู่บนยอดเขาสวยมากค่ะ อันนี้คือแบบอยากจะให้ไปชม เพราะว่าตื่นเช้ามาถ้าไปจุดนี้จะเห็นทะเลหมอกด้วย เป็นจุดที่ดูทะเลหมอกด้วยใช่ค่ะ
โอ้ ทะเลหมอกด้วยครับ ทะเลหมอกที่นราธิวาสก็มีนะครับ
อำเภอสุขิรินนะคะ
ครับ
ต่อมานะคะ เรากลับเข้ามาตรงอำเภอตากใบนะคะเรามาดูแสงแรกค่ะ
ครับ
หลังจากเราดูหมอกแล้วนะคะพี่อิ๋ว
แสงแรก
เรามาดูแสงแรกของประเทศไทยนะคะอยู่ที่เกาะยาวค่ะที่นี่จะเป็นชายหาดสุดท้าย
ครับ ครับ
ของประเทศไทยเลย
สวยงามมาก
ใช่ที่นี่เป็นแหล่งของปลากุเลาด้วยนะคะเพราะว่า
อ๋อนั่นแหละ
จะมีการไปตกปลากุเลาสด แล้วก็สามารถจะเข้าร่วมกิจกรรมกับชุมชนท่องเที่ยวเขาได้ด้วยนะคะ มีการทำอาหาร แล้วก็มีการทำปลากุเลาสามารถที่จะไปดูเป็นจุดเรียนรู้ได้นะคะ
เดินต่ออำเภอตากใบอยู่นะครับ
วัด ชนธาราสิงเห
วัดชนครับ ความเป็นมา
อันนี้ พี่อิ๋วความเป็นมานี้คือแบบว้าว คือเรามีที่ว้าวหลายที่แล้วนะอันนี้ยิ่งว้าวอีกนะ
ครับ
วัดชนธาราสิงเหเพราะเขาบอกว่าเป็นอะไร
เดี๋ยวพอเราพูดถึงการท่องเที่ยวเราจะมายังไงเครื่องบินอะไรเดี๋ยวค่อยพูดนะ
ค่ะ
ตอนนี้คนเขาอยากจะมากันแล้วผู้ฟังเรา
เขาอยากจะมาแล้วเนี่ย เพราะว่านี่เริ่มไปครึ่งทางแล้วเนี่ยเริ่มแบบโอ้โหสถานที่ท่องเที่ยวมันเยอะมากขนาดนี้เลยเหรอนราธิวาสเราแล้วก็เขามีภาษาที่เป็นภาษาถิ่นที่แบบ
ครึ่งทางละ ครับ ครับ ภาษาเจ๊เห
ภาษาเจ๊เหใช่ไหมคะ ซึ่งเป็นงานวิจัยที่มหาลัยราชภัฏยะลากำลังมาทำเรื่องนี้อยู่นะคะ
โอ้โห
สะพานคอยร้อยปี
โอ้โหครับ ย้ำอะไรเนี่ย
สะพานคอยร้อยปีเป็น
คอยจริงไหมเนี่ย
คอยก็น่าจะต้องคอยจริงนะคะ เพราะว่าตั้งชื่อเป็นสะพานคอยร้อยปีตรงนี้เนี่ยมีความสวยงามมาก
โอเค ครับ
เป็นจุดเชื่อมต่อ เป็นสะพานที่เชื่อมต่อระหว่างตัวเมือง ตัวอำเภอตากใบไปสู่ ชุมชนบ้านเกาะยาวมีความสวยงาม
ครับ
ของสะพานที่เป็นสะพานเก่าแล้วก็สะพานใหม่ที่เคียงคู่กันนะคะ ซึ่งบ่งบอกเรื่องราว สะพานนั้นด้วยชื่อของเขาอยู่แล้วนะคะก็
ครับสะพานคอยร้อยปีท้าทายมากเลย
เราต้องลองไปดูทำไมเขาถึงคอย100 ปีนะคะย้อนไปสุไหงโกลกนะคะ
ไปครับ
สุไหงโกลกเนี่ย ตรงนี้เราจะมีในเรื่องของ ด่านชายแดนสุไหงโกลกที่จะเป็นจุดที่เหมือนเป็นจุด border
ครับ
ที่เป็น border ใหญ่ที่สุดละในจังหวัดนราธิวาสที่สำคัญนะคะ
ครับ ในจังหวัด ครับ
แล้วก็ คือนักท่องเที่ยวทั้งมาเลเซียและชาวไทยเนี่ยเราก็จะเข้าผ่านแดนกันจุดนี้ นะคะ
ครับ
จุดนี้เนี่ยสำคัญกว่าจุดอื่นตรงไหนนะคะเป็นด่านชายแดนแห่งแรกเลยนะคะแล้วก็
ที่สามารถกระตุ้นเศรษฐกิจภายในจังหวัดนราธิวาสได้ดีมากเลย
ใช่ ใช่ค่ะบอกถึงความเป็นพี่เป็นน้องของ
อ่าครับ
ระหว่างประเทศได้ด้วยวิจัยและศึกษาธรรมชาติ
ศูนย์นะคะ
นี่นะครับ
ป่าพุทธสิรินธรนะคะแต่เราจะชอบแต่
สิริธรครับตัวแดงชินปาก
ใช่เราจะชินปากกับป่าพุทธโต๊ะแดงนะบุญมากนะคะ
ครับ
อันนี้เป็นโครงการของ ศูนย์วิจัยที่ สมเด็จนาต่อ
พัฒนา
แล้วก็เป็นศูนย์วิจัยของการเหมือนเป็นโครงการหลวงนะพี่อิ๋วนะคะ
ครับโครงการหลวงนั่นแหละครับ
ค่ะเป็นโครงการหลวงต่อมานะคะศาลเจ้าแม่โต๊ะโมะสุไหงโกลกค่ะ
นะคะ
อ่าครับ
อันนี้เป็น ความศักดิ์สิทธิ์นะคะของพี่น้อง
สวนศักดิ์สิทธิ์
ชาวไทยเชื้อสายจีนที่ให้ความเคารพนับถือเป็นอย่างมากเลยนะคะ อยากจะบอกว่าที่นี่เป็นจุดศูนย์รวมของ
ชาวต่างประเทศด้วย
ชาวต่างประเทศทั้งสิงคโปร์นะคะ แล้วก็ ทั้งมาเลเซียด้วย แล้วก็
ครับ
มีงานยิ่งใหญ่มากในช่วงเดือนเมษาเนี่ยเดือนนี้แหละเดือนเมษาจะเป็น
ครับ
เทศกาลสมโภชเจ้าแม่นะคะ แล้วก็ทางสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาเองก็ได้ใส่กิจกรรมเข้าไปด้วยในเรื่องของLion Dance International นะคะเป็นการแข่งขันเชิดสิงโตนานาชาติ
อ่า โอเค ถือโอกาสประชาสัมพันธ์ใช่เลย
อีกนิดนึงเราก็กำหนดไว้แล้วค่ะ
วันที่กำหนดเรียบร้อยยัง
ก็ช่วงหลังจากสงกรานต์นะคะ 17 18 19ก็จะเป็นช่วงของการจัดการแข่งขันนะคะ
ครับ
จะ
เป็นพิกัดที่ 7 แล้วค่ะ ใกล้จะจบแล้วนะคะ เป็นทะเลหมอก 2 แผ่นดินนะคะ อันนี้เราจะกลับไปที่อำเภอแว้งนะคะ ทะเลหมอก 2 แผ่นดินเนี่ยจะเห็นถึง ความสวยงาม
ครับ
นะคะที่โอ้โหถ้าบอกไว้อะถ้าเราบอกอะมันก็เห็นภาพได้ยากอะต้องมาเองนะคะอันนี้ต้องมาเองค่ะ
ครับต้องมาเองครับ
อันนี้ต้องมาเองจริงๆค่ะศาลเจ้าแม่โต๊ะโมะสุไหงสุคิริน
ครับ
เมื่อกี้สุไหงโกลกไปละที่ประดิษฐานของศาลเจ้าแม่
ดั้งเดิมใช่ไหมครับ
ดั้งเดิมค่ะ ก่อนที่จะอัญเชิญลงมาที่สุไหงโกลกนะคะ
อ๋อครับ
ค่ะ คือถ้า ถ้ามาแล้วก็อยากจะให้ไปสักการะสักครั้งหนึ่ง
เราเดินทางจากอำเภอสุไหงโกลกไปกี่นาทีได้ครับ
ค่ะ ใช้เวลาประมาณ1 ชั่วโมงนะคะถึงจะถึงสุขิริน
ก็ชมเมืองชมหมอกชมอะไรไปได้เรื่อยๆครับ
ใช่ ชมหมอกไปได้เรื่อยๆคือข้างทางจะสวยมากแล้วก็มีธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์มากๆช่วงที่เป็นช่วงฤดูผลไม้ก็จะเห็นต้นทุเรียน
คือถ้าค่ะ อ่า
ในระดับสายตาเราเลยนะคะ
พืชเศรษฐกิจของนราธิวาสเช่นกันครับผม
ใช่ ใช่ค่ะตำหนักสมเด็จย่าสุขิรินนะคะอันนี้มี story เรื่องเล่าเยอะแยะเลยนะคะก็อยากจะเชิญชวนให้ไปนะคะว่าทำไม
โอเค ครับครับ
พระตำหนักสมเด็จย่าสุขิรินถึงไปอยู่ที่นั่นทำไมถึงยังไงทำไม
อ่า
สมเด็จย่าถึงให้ความสำคัญเพราะอะไรนะคะ
ครับ ตะเวนชายแดน
ตะเวนชายแดนด้วยที่พระองค์ท่าน
ครับ
ให้ความสำคัญกับการศึกษาของเด็กไทยนะคะ
ครับ
ต่อมาพิกัดที่8ค่ะมัสยิดประจำจังหวัดนราธิวาส
โอเคเข้ามาในเมืองแล้วใช่ไหมครับ
เข้ามาในเมืองแล้วอยู่ใกล้ๆกับหาดนาราทัศน์นะ
จะค่ะ
ครับ
คะก็ถือเป็นจุดศูนย์รวมของพี่น้องชาวมุสลิม
ใช้
ครับ
ในการละหมาดแล้วก็ในการจัดกิจกรรมวันสำคัญอย่างที่วันฮารีรายอที่ผ่านมานะคะก็จะพี่น้องมุสลิมก็จะไปละหมาดรวมตัวกันที่นั่นนะ
ครับ ครับ
เทวค่ะ
สถานองค์พระพิฆเนศพี่อยู่คะ
ครับ
เป็นยังไงคะที่นี่
โอ้ที่นี่เป็น หนึ่งเดียวในโลกที่ได้สัดส่วนสวยงามนะครับให้ชมในภาพนะครับภาพนี้จะสวยมากเลยครับคนดาราบางคนก็ยังไม่รู้นะเนี่ย
สุดยอด ค่ะ ยังไม่รู้
อ่า
จริงๆถ้า มาชมพระพิฆเนศเนี่ยคือมาแล้วจะได้หลายจุดเลยนะคะ
ครับ ครับ
มาก็จะได้มาเจ้าโกเล้งจีซึ่งเป็นศาลเจ้าเก่าแก่ที่สุดในจังหวัดนราธิวาสเลยแล้วก็เขาพิพิธโอ้โหมีตำนานเยอะแยะในเรื่องเล่า
ครับ ครับ ตำนานมากมาย
มีภูเขาอยู่ในตัวเมืองอะค่ะโอ้โหสุดยอดมากทำไมถึงมีภูเขามีเรื่องเล่าเยอะมากนะคะอยากมาหรือยังคะ
จะมาเดี๋ยวจะ ให้การท่องเที่ยวได้แนะนำด้วยมา
ค่ะ
จัดเหมารถตู้ที่พักโรงแรมอะไรของเราก็ค่อนข้างจะพร้อมนะครับ
ตรงนี้นะคะจะเป็นพิพิธภัณฑ์นะคะเป็นพิพิธภัณฑ์วัฒนธรรมสีกาเดง
อ๋อนี่แหละฮะ
ค่ะ ค่ะตรงนี้เนี่ยจะมีเราเคยไปแล้วค่ะถ้าดูคลิปย้อนหลังของพี่อยู่ก็จะเห็นนะคะตรงนี้จะเป็นศูนย์เรียนรู้ในเรื่องของศาสตร์ต่างๆทั้งในเรื่องของสมุนไพรในการบำบัดรักษาโรคอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
เราเคยไปเที่ยวกันแล้วนะฮะ อ่าไป อ่าครับ ครับ ครับ ครับดูกันนะครับ
ค่ะ
อ่า
อันนี้จะอยู่ที่อำเภอยี่งอนะคะถ้าไม่ไปถ้ามานราธิวาสถ้าไม่ไปที่นี่เนี่ย
ครับ ครับ ยังไม่ถึง
เอ๊ะมันไม่ถึงนะพี่อิ๋วไม่ถึงนะคะ
<laughs> ครับยังไม่ถึงนราธิวาส
ใช่ค่ะศาลหลักเมืองนราธิวาส
นี่แหละครับ
ค่ะศูนย์ราชการนะคะเป็นศาลหลักเมืองที่สวยงามนะคะแล้วก็ เป็นศาลหลักเมือง
เมืองที่เก่าแก่มั่นคงแล้วก็มีหลักฐานที่แน่นอนนะครับ
ใช่ไหมคะ
นะครับ
จะเป็นชายหาดค่ะ
ครับ
ชายหาดคือนราธิวาสอ่ะเรามีทั้งหาดเรามีน้ำตก
ครับ
ใช่ไหมเรามีภูเขาและความโดดเด่นของนราธิวาสคือเรามีชายหาดที่อยู่ในตัวเมือง
ครับ นี่แหละได้โอกาสได้เปรียบ
คือเหนื่อยจากการทำงานเมื่อไหร่เนี่ย มี่เองนะคะ
ครับ
ก็ขับรถไปหาดนราทัศน์ซึ่งติดกันเลยกับเนี่ยในตัวเมือง
ครับ ครับ
คือคิดถึงทะเลเมื่อไหร่ก็แค่ขับรถไปแล้วก็เปิดกระจกรถแล้วก็สูด
ตกลงนราธิวาสมีทะเลมีภูเขามีหมอก
โอโซน มีครบทุกอย่าง
ทะเลหมอกมีอะไรครับเยอะแยะเลยครับ
ทะเลหมอก น้ำตกด้วยเป็นจังหวัดที่
ครับ ครบวงจรการท่องเที่ยว
พร้อม พร้อมในด้านการท่องเที่ยวมากนะคะมีศักยภาพสูงทั้งในเรื่องของ สถานที่นะคะแล้วก็การเดินทางก็ง่ายค่ะ
เที่ยวบินครับเที่ยวบิน
มีเที่ยวบินจากกรุงเทพนะคะมานราธิวาสมีดอนเมืองนราธิวาสแล้วก็จะมีเที่ยวบินใหม่ด้วยค่ะที่จะเป็น flight จากสุวรรณภูมิมานราธิวาสนะคะแล้วก็พูดเลยค่ะว่าคือแค่จัดกระเป๋าแล้วมานราธิวาสใช้เวลาแค่1 ชั่วโมงครึ่งเองอะ
โอ้โห โอเคครับถึงแล้ว
ถึงแล้วอะคือถึงแล้วเร็วมากค่ะ
ครับ
มาทานอาหารในแบบพื้นเมืองมาเที่ยวในที่ธรรมชาติมาปล่อยกายปล่อยใจแบบใช้แบบ ใช้ เหมือนมันต่อยอดพลังงานนะคะอย่างเงี้ย
ครับมาชาร์จแบตมาชาร์จแบตกันนะก็
มาชาร์จแบต เดอะ
ตอนนี้ก็มีโรงแรมพรพรรษาโรงแรมพักศินาโรงแรมตันหยงโรงแรมอิมพีเรียลและ
อืม ค่ะ
รีสอร์ทอื่นๆมากมายนะครับที่พักพอแน่นอนโซหรือโลโซได้หมดนะครับนราธิวาสมีครบครับ
เยอะมาก ค่ะ ที่พักที่นราธิวาสก็ราคาไม่ได้ว่าแพงมากมายนะคะคือมีที่พักหลากหลายให้เลือกแล้วก็ความสะดวกของที่พักเนี่ยก็อยู่ในเมืองด้วยสามารถที่จะเดินทางไปตรงจุดอื่นๆได้ง่ายดายแล้วก็ สิ่งสำคัญของที่พักในจังหวัดนราธิวาสเองเนี่ยคือเขามีการต่อยอดในเรื่องของการพาไปชมสถานที่ต่างๆคือเราอยากจะไปตรงจุดไหนเนี่ยเราสามารถคุยกับโรงแรมได้เลยว่าเราอยากจะไป ทะเลหมอกสองแผ่นดินนะจะจัดรถยังไงเนี่ย ที่พักแต่ละที่ในนราธิวาสเนี่ยสามารถที่จะ บางที่เขาก็มีบริการอยู่แล้วบางที่เขาก็มี connection ที่เขาสามารถที่จะพานักท่องเที่ยวไปได้คือมานราธิวาสไม่ต้องกลัวค่ะไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด
ยิ่งตอนนี้สะดวกสบาย search
ค่ะ
Google ก็เจออะไรหลายๆอย่างครับ
ใช่ค่ะ
เจอสิ่งที่ดีๆเยอะแยะนราธิวาสฝากเชิญชวนอีกครั้งนะครับการเดินทางการอะไรต่างๆนี่นะครับสุดท้ายนี้ครับเชิญครับ
ค่ะสุดท้ายนี้นะคะนราธิวาสนะคะเราเป็นจังหวัดเล็กๆนะคะที่ไม่เล็กในเรื่องของศักยภาพในของพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นในด้านการท่องเที่ยวในด้านของการคมนาคมนะคะแล้วก็ในเรื่องของ อาหารที่มีความหลากหลายนะคะก็อยากจะ ฝากจังหวัดเล็กๆของเรานะคะให้นักท่องเที่ยวทุกท่านมาเที่ยวสักครั้งหนึ่งนะคะมานราธิวาสเขาบอกว่า อุ้ยมันเป็นอะไรที่เปิดใจยากมากเลยแต่ถ้ามาครั้งแรกอ่ะจะไม่มีแค่ครั้งเดียวค่ะทุกคนจะกลับมานราธิวาสอีกนะคะเพราะว่าคนนราธิวาส friendly มากแล้วก็ใจดีมากๆเลยค่ะ
ครับแน่นอนครับขอบคุณมากครับคุณมิมี่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
Film Channel รายการนี้มีเพื่อคุณที่นราธิวาสวัด Film Channel.